ที่สุดก็มาถึงแล้วนะคะ Bridal Store เอ่อ Lavender Farm อยู่ที่ทัสมาเนีย อันนี้เป็นจุดประสงค์หลักที่เรามาทัสมาเนียเราอยากมาดูทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ เสียค่าเข้าด้วยสี่คนสามสิบเหรียญ พวกลาเวนเดอร์อะเบื้องหลังเห็นไหมหอมกลิ่นลาเวนเดอร์ฟุ้งไปทั่ว ใหญ่โตมากเลยอะ
จิ๋วชอบไหมคะ
สวย
หนูบอกโอ้โหเลยเหรอลูก นี่หันมามองป้าหน่อยลูก
โอ้โหไหมลูก
ไม่ ไม่สวย
เอ้ยโถ่เอ้ยสีผมงอนแงะไปหมดแล้ว
ตุ้ยเป็นไงครับ
โอ้ยชอบมากเลยอ่ะ
สวยมากเลยค่ะโอ้สวยจริงๆเลยอ่ะ ตะลึงอ่ะ เอาหมูปะ
ท่องเที่ยวหัวหน้าทีมพาไปเลย ทุ่งลาเวนเดอร์หัวหน้าทีมนำไปเลยค่ะ
หัวหน้าทีมนำเลยค่
นี่หัวหน้าทีม
สวยไหมคะลูก
ะ
สวยไหมคะ lavender field ค่ะ
อยากให้หัวหน้าทีมพูดอะไรหน่อยค่ะ หัวหน้าทีมแนะนำหน่อยสิคะว่าเราอยู่ที่ไหนกันคะตอนนี้
ลาเวนเดอร์ค่ะ
สวยไหมคะ
สวยค่ะ เป็นเหมือนทุ่งนาดอกไม้ค่ะ
สีอะไรคะ
สีม่วงค่ะ
โอ้โห
แต่พึ่งนะคะ
รวงผึ้งค่ะ
ระวังพึ่งใช่ไหมคะ หัวหน้าทัวร์พามาเก่งจังเลยนะคะ
โหที่นี่อยู่ที่ประเทศอะไรคะ
ประเทศ Australia ค่ะ
อ๋อ อยู่เมืองอะไรคะ
อยู่เมืองซิดนีย์ค่ะ
เมืองซิดนีย์ไม่ใช่ค่ะ นี่อยู่อยู่เกาะทัสมาเนียนะคะ
ไม่ใช่นะคะ
หนึ่งสองสามเร็วไม่งั้นป้ากดไม่ป้ากด
บ๊ายบาย
ไอศกรีมโคนเท่าไหร่นะ
สี่บาท
สี่บาท
แสนอร่อย แต่ว่า
ชอบนะไม่ชอบแต่ขนมเนี่ยอร่อยมากเลย
ไม่ชอบ
มัฟฟินอร่อย เนี่ยมี พี่กบบอกมัฟฟินอร่อยเลยจะซื้อไอติมกิน มีมัฟฟินมีสโคนมีเค้กมีไอติมอะไรแบบเนี้ยพี่ตุ้ยซื้อไอติมกินกับ
เดี๋ยวมากินเค้กแล้วของหนูอยู่นี่ลูกเร็วมา
เค้กอร่อยไหมลูก เค้กอะคุณแม่ซื้อเค้กมาให้
เร็ว เร็ว